มาเจอรอย อันนี้เป็นรอย ของช้างนะครับ
อันนี้เท้าหลังตีหลังครับนี่
นี่ครับ อันนี้เท้าหลังนะครับ เดี๋ยวไปสักนิดนะครับ
จะเป็นวงรี
อันนี้นะครับ ทุกท่านครับที่นี่
จะเล่นช้างเลยเหรอ
มีรอยเท้าของ เจ้าป่าของที่นี่ด้วยนะครับ มาเมื่อคืนนี้เองครับ ซึ่งยังไม่ห่างจากกลุ่มเราที่เราพักค้าง เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนเรานอนที่นี่ครับ ห่างจากเราอยู่ประมาณ50 เมตรนะครับ ครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ มีพี่เจ้าที่มาด้วยนะครับ ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวดูชัดทีนึงนะครับ ข้างหลังนี่คือเท้าหลังนะครับ ตัวนี้คือเท้าหน้านะครับ ข้างบนคือเท้าหน้า นี่เท้าหน้านะครับ นี่เท้าหลังนะครับ มาเมื่อคืนนี้ครับ ครับ มีพี่ๆเจ้าที่มาพอดีด้วยครับ มาวัดมาเช็คด้วยนะครับ กับกลุ่มพวกเราที่มาทำงานนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับพี่โอเคนะครับ
ก่อนฝนตกเรามาฝนยังไม่ตก
ครับ